Dead Island 2 เกมสไตล์ไล่ตบตีซอมบี้ที่มาในธีมจิกกัดเสียดสีสังคมเซเลบและมีความย้อนแย้งที่ผสมผสานความรุนแรงและความสดใสบ้าบอ ยัดเข้ามาอยู่ในเกมเดียวกันได้อย่างเหลือเชื่อ หลังใช้เวลาเล่นเกือบ สามสิบ ชั่วโมง จนจบเนื้อเรื่องหลัก ปราบซอมบี้ไปเกือบ สองพัน ตัว คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่า Dead Island 2 เกมนี้มันเป็นยังไง อะไรสนุกอะไรน่าเสียดาย มารับชมกันครับ หากพูดกันตามตรงนะครับสำหรับเกม Dead Island 2 นี้นะครับก็จัดว่าเป็นเกมที่มีเอกลักษณ์ค่อนข้างโดดเด่นเกมหนึ่งเลยทีเดียว ทั้งสไตล์การตบตีซอมบี้นะครับการอัปเกรดอาวุธ รวมไปถึงธีมการนำเสนอที่มีกลิ่นไอความกวน แอบจิกกัดเสียดสีสังคมอยู่ไม่ใช่น้อย แถมในภาคนี้นะครับทางทีมพัฒนาได้มีการต่อยอดธีมดังกล่าว ให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น พัฒนาจุดเด่นที่มีให้มีการตอบโจทย์คอเกมสายนี้มากยิ่งขึ้นไปอีก นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าคะแนนรีวิวของสื่อแต่ละเจ้าเกี่ยวกับเกมนี้ จะมีความแตกต่างกันออกไป แม้ว่าจะไม่ถึงกับดีเยี่ยมนะครับ แต่ก็ไม่เลวร้าย ซึ่งโดยรวมๆนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดังนั้นนะครับในคลิปนี้หรือคลิปรีวิวของช่องเราในทุกๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราเลยเลือกที่จะไม่ใช้วิธีการให้คะแนน แต่จะมาบอกเล่าความรู้สึกของการเล่น แล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่ผู้เล่นและผู้ที่สนใจเกมนี้ควรจะได้รู้ และภาพวิดีโอการเล่นจริงๆที่เราได้พบเจอมานะครับ เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เอาล่ะสำหรับเกม Dead Island 2 เกมนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มา Peace Enjoy มาเริ่มกันที่จุดเด่นที่สุดของเกมนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับเกมตระกูล Dead Island แล้วนะครับ การตีซอมบี้แบบโหดดิบเถื่อนนะก็เรียกได้ว่าโดดเด่นเชิดหน้าชูตาได้อยู่แล้วนะครับ มาในภาค สอง นี้ทางทีมผู้พัฒนานะครับ เขาได้จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องนี้อย่างสุดๆ ด้วยการพัฒนาระบบเฉพาะนะครับที่ทำให้การโจมตีซอมบี้นะครับไม่ว่าจะฟันแทงทุบถีบต่อยอะไรก็ตามเนี่ยจะส่งผลต่อความเสียหายของอวัยวะซอมบี้ในแบบแตกต่างกัน นึกภาพไม่ออกนะก็ลองนึกถึงเกม Mortal Kombat ดูก็ได้ อย่างตัวอย่างเกมนี้ครับ ถ้าคุณเลือกใช้อาวุธดาบนะครับ คุณก็สามารถใช้ดาบเนี่ยฟันแขนขาซอมบี้ได้ขาดกระจุยเลือดกระฉูดกันไปเลย หรืออย่างถ้าคุณใช้อาวุธแบบค้อนนะฮะ คุณก็สามารถใช้ทุบซอมบี้กระโหลกแตกกระจายต่อหน้าได้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าเอาใจสายโหดกันอย่างเต็มเหนียว ซึ่งระบบความสมจริงที่ว่านี้ครับ ยังเหมาะกับรูปแบบเกมการเอาตัวรอดแบบ Dead Island 2 เป็นอย่างยิ่ง ยกตัวอย่างอย่างตอนที่ผมเล่นนะฮะ เทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ในการต่อสู้ในบ่อยมากเลย นั่นก็คือการฟันขาซอมบี้นะครับ เพื่อหยุดการเคลื่อนไหว กับซอมบี้ประเภทที่ว่าเคลื่อนไหวแบบไวโคตรๆนะครับพอขาขาดขาดขานะฮะ มันก็ชิ่งหลบเราไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้ก็สบายแล้วครับ ส่วนที่ว่าเทคนิคนี้ใช้บ่อยแค่ไหนนะครับ ก็บ่อยขนาดที่ว่าเล่นจบเกมเนี่ยที่ผมปราบซอมบี้ไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าตัวเนี่ย ผมใช้เทคนิคนี้ไปเกือบพันตัวเลยนะฮะ เอาล่ะ ใครสนใจก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ จริงอยู่ที่ว่าเกมสไตล์แบบนี้นะครับมันไม่น่าจะเป็นเกมที่เน้นเนื้อเรื่องได้ จริงๆก็ไม่ต้องสนใจเลยก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Dead Island 2 เนี่ยเราสามารถเล่นได้โดยการกด skip เนื้อเรื่องทุกครั้งเลยก็ได้นะครับ เล่นแบบนี้ไปจนจบเกมเลย เลือกเล่นแต่ gameplay อย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็น quest หลักหรือ quest ย่อยเนี่ยมันก็มีหน้าสรุป quest ให้อยู่แล้ว minimap ก็มีให้ดู จะเลือกวิ่งไปทางไหนก็ไม่มีทางหลง ก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ผิดแต่อย่างใด แต่หลังจากที่ผมเล่นจนจบนะครับ ผมคิดว่าในเกมภาคนี้เนี่ยรู้เนื้อเรื่องไว้บ้างก็ดีนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างมีความสำคัญต่อตอนจบพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนตอนจบที่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตไม่บอกในตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะ spoil มากไป ให้เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับ ส่วนตอนนี้ครับ เอาเป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับ ท่ามกลางการระบาดของเชื้อซอมบี้นะครับทำให้ผู้คนในเมืองลอสแอนเจลิสนะครับกลายเป็นซอมบี้ ทั้งเมืองตกอยู่ในขุมนรกนะครับ ตัวละครทั้งหกตัวที่เกมกำหนดมานะครับ ต่างก็มุ่งหน้าไปยังเครื่องบินพาณิชย์ที่กำลังอพยพผู้คนจากเมือง แต่แล้วนะครับก็เกิดเหตุไม่คาดคิด ดันมีซอมบี้หลุดเข้าไปบนเครื่องด้วยทำให้เครื่องบินลำดังกล่าวนะครับตกกระทันหัน หลังเครื่องขึ้นไม่ทันไร และคุณนะครับก็คือหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่ต้องหนีเอาตัวรอดจากสถานการณ์ในเมืองที่กำลังบ้าบอถึงขีดสุด รวมไปถึงฝูงซอมบี้คลั่งที่กำลังมุ่งหน้ามาขย่ำคุณด้วย สำหรับ Dead Island 2 นะครับจะมีตัวละครผู้รอดชีวิตให้เราเลือกเล่นทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน ซึ่งข้อแตกต่างของแต่ละตัวละครนอกเหนือไปจากเสียงพากย์และ character ในเรื่องแล้วนะครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของ skill ความสามารถติดตัวที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งการเลือกตัวละครนะครับก็ต้องมองว่าแล้วแต่ความถนัดและสไตล์การเล่นของแต่ละคนเลยนะครับ ไม่มีตัวละครไหนเทพตัวไหนง่อยโดยสมบูรณ์แบบ เลือกเอาตามความสะดวกได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าตอนเลือกเนี่ยต้องเลือกให้ดีหน่อย เพราะว่าการเลือกตัวละครที่ว่านี้นะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้กลางคันในเกมเลยนะครับ เพราะถ้าเราจะเปลี่ยนตัวละครเนี่ยต้องเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดเลย ลองคิดดีๆนะครับ ในภาคนี้ครับเรื่องของการพัฒนา skill ตัวละครจะแสดงผลในรูปแบบของการ์ดนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับพวกการ์ดยูกิการ์ดเมจิกอะไรประมาณนั้นแหละครับซึ่งในการ์ดดังกล่าวนะก็จะมีรายละเอียดของทักษะความสามารถของการ์ดเอาไว้ด้วยโดยการ์ด skill ที่ว่านี้ครับจะมีการแบ่งประเภทออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันอย่าง ability นะครับจะเป็นการ์ด skill ทั่วไปนะครับซึ่งก็จะมีทั้งการป้องกันการโจมตีในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งก็จะเป็นสายพื้นฐานที่เราได้มาตั้งแต่ต้นเกม Survivor นะครับการ์ดผู้รอดชีวิตซึ่งจะมี skill ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดในเกมให้มากขึ้นนะครับ อย่างการฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็การโจมตีเอาตัวรอดต่างๆ Slayer นะครับ การ์ดสายนักฆ่า ซึ่งจะช่วยความโหดในการไล่ล่าซอมบี้ในรูปแบบต่างๆ Numen การ์ดสายระเบิดพลังนะฮะที่จะช่วยเพิ่มพลังขั้นสุดของเรานะครับ ให้มีความดุดันไม่เกรงใจใครได้มากขึ้น ซึ่งการ์ด skill เหล่านี้นะครับเราจะได้จากการผ่าน quest นะครับกำจัดบอสหรือการกำจัดศัตรูสำคัญบางตัวนะครับรวมไปถึงการอัพเลเวลตัวละครด้วยนั่นก็หมายความว่าเกมนี้นะครับเราจะต้องฟาร์มบ่อยๆนะครับซึ่งก็จะช่วยให้เราเล่นได้สะดวกมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับ ส่วนรูปแบบของการติดตั้ง skill ต่างๆของเกมนี้นะครับจะใช้วิธีการติดตั้งการ์ด skill นะครับที่เราชื่นชอบเนี่ยลงไปใน deck ส่วนตัวของเรานะครับที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะใส่การ์ด skill แบบไหนยังไงก็ได้นะครับบางการ์ดนะครับจะส่งผลข้ามประเภทของ skill ก็ยังได้ด้วย โดยในช่วงท้ายๆเนื้อเรื่องนะครับจะมีการ์ด skill เสริมอีกรูปแบบหนึ่งโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับที่เรียกว่า Auto Phase นะครับโดยจะสังเกตตรงไอคอนด้านล่างของการ์ดจะมีสัญลักษณ์แบบคล้ายๆหัวกะโหลกแบบนี้ขึ้นมา ที่จะบ่งบอกให้รู้นะครับว่าเป็นการ์ด skill แบบประเภทนี้นะครับถ้าเราติดตั้งใช้งานเนี่ยเราจะสามารถได้รับ skill บางอย่างความสามารถบางอย่างเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะครับแต่ต้องแลกกับการสูญเสียอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับได้อย่างเสียอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับการ์ดที่เพิ่มความไวในการโจมตีได้นะครับแต่จะสูญเสียพลังสูงสุดที่เคยมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งจะบอกว่าในส่วนของการติดตั้ง skill ภาคนี้นะครับถ้าฟังแล้วเพื่อนๆยังงงๆนะครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับในเวลาที่เราเล่นจริงๆนะครับเราสามารถลองใส่ลองถอดการ์ดดูก็ได้นะครับเล่นเล่นลองลองได้เล่นไปสักพักก็สามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยากครับเพราะว่าด้วยความว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นการติดตั้ง skill แบบการใช้การ์ดเนี่ยแหละที่ทำให้ผู้เล่นนะครับสามารถทดลองใช้ skill แล้วก็ถอด skill ได้นะครับไม่เสียมูลค่าใดๆไม่เหมือนกับเกมประเภทที่อัพ skill แบบ skill tree นะครับซึ่งแบบนั้นก็จะต้องเลือกสายใดสายหนึ่งแล้วเสียค่าประสบการณ์ไปเลยนะครับแต่เกมนี้คือถอดเข้าถอดออกได้สบายมากก็เรียกว่าเป็นความแปลกใหม่ของการอัปเกรด skill เลยนะครับ ศัตรูตัวฉกาจของเราในเกมนี้ครับคงหนีไม่พ้นเหล่าซอมบี้กระหายเลือดนะครับซึ่งก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยเอ้ยไม่ดิจริงๆต้องบอกว่ามันมีหลากหลายอาชีพมากกว่านะครับเพราะมีตั้งแต่พนักงาน food delivery นะครับตำรวจทหารนักวิจัยนักกีฬาเหล่าไฮโซเซเลบ นักร้องเพลงแรปนักดับเพลิงนักกู้ภัยอาสาสมัครชาวบ้านนักธุรกิจคนดัง ไงฮะเรียกว่ามากันครบทุกสาขาอาชีพเลยสมกับที่เกิดเหตุอยู่ที่เมืองลอสแองเจลิสจริงๆเลยนะครับ และจากการที่ผมลองเล่นแล้วก็ลองสังเกตมาครับว่าในแต่ละอาชีพของซอมบี้นะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อพฤติกรรมซอมบี้บางอย่างด้วยนะครับ เช่นซอมบี้นักกีฬาครับจะมีการเคลื่อนไหวที่ไวมากนะครับไงมันเป็นนักกีฬาไง ซอมบี้นักกล้ามนะครับจะมีความถึกเป็นพิเศษนะมากล้ามใหญ่โตมันก็เลยแข็งแรง ซอมบี้นักดับเพลิงนะจะใส่ชุดกันไฟนะครับเวลาโดนไฟก็ไม่เป็นไรนะครับ ซอมบี้บางตัวใส่ชุดกันไฟฟ้าน่าทนไฟฟ้าได้อีกด้วยนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบแปลกดีนะครับตลกดีด้วย นอกจากนั้นแล้วครับในบรรดาซอมบี้ทั่วไปนะครับยังมีซอมบี้ตัวพิเศษที่จะมาก่อกวนการเอาตัวรอดของเราด้วยนะครับอย่างเช่นซอมบี้กรีดร้องนะที่ทุกครั้งที่ปล่อยให้เจ๊แกกรีดเมื่อไหร่เนี่ยเสียงร้องของเธอนะจะไปปลุกซอมบี้ตัวอื่นให้มาไล่ตบคุณแบบดุดันไม่เกรงใจใครด้วย ซอมบี้อ้วนนะครับที่จะปล่อยอ้วกบ้างนะครับบางตัวปล่อยแก๊สพิษบางตัวปล่อยไฟได้ ซอมบี้บ้ากามนะครับที่ชอบทุบพื้นให้เราเสียหลักอยู่เป็นประจำเรียกได้ว่ามากันครบเลยนะครับทีนี้เข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงเล่นเกมนี้แล้วต้องปราบซอมบี้ได้เป็นพันๆตัวเนี่ยไม่ต้องแปลกใจครับมาทีเป็น สิบยี่สิบ ตัวแบบนี้ แน่นอนครับว่าเกมนี้อาจจะใช้วิธีสู้หรือวิ่งหนีก็ได้นะครับแต่ในหลายๆ quest นะครับเกมจะบังคับให้เราต้องสู้นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่สู้กับซอมบี้ตัวสองตัวนะครับบางครั้งมาเป็นฝูงบางครั้งมาเป็น wave บางครั้งไหลมาเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนดังนั้นนะครับการฝึกฝนการใช้ทักษะการต่อสู้นะครับร่วมไปกับ skill ที่เราติดตั้งไว้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยและที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือการวางแผนกลยุทธ์ร่วมกับอุปกรณ์ที่หล่นอยู่บริเวณนั้นๆให้เป็นประโยชน์กับตัวเรา อย่างเช่นถังน้ำนะครับถ้าปล่อยให้น้ำไหลเป็นแอ่งเนี่ยเราสามารถโยนแบตเตอรี่ให้ไฟฟ้าช็อตได้นะครับหรืออย่างถังน้ำมันนะครับก็สามารถใช้จุดไฟเผาหรือจุดระเบิดก็ได้นะครับเรียกได้ว่ากลยุทธ์การต่อสู้เนี่ยจะทำให้เราได้เปรียบเสียเปรียบหรือการพลิกสถานการณ์การต่อสู้เอาตัวรอดมาได้ด้วยเพราะอย่างที่ผมเจอมาครับมีอยู่ quest หนึ่งครับที่ผมแบบอัดอั้นมากตั้งใจว่าถ้าทำคลิปรีวิวเมื่อไหร่เนี่ยจะขอพูดถึง quest นี้ให้ได้เลยเพราะ quest นี้นะครับผมเล่นอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบเนี่ยเล่นไปก็สงสัยไปว่าเฮ้ยมันจะผ่านยังไงวะเนี่ย เพราะว่าใน quest นี้ครับเราจะต้องไปเปิดประตูทางออกนะฮะแต่ว่าเนี่ยสังเกตดีๆซอมบี้มันจะกรูเข้ามาไม่หยุดครับซึ่งใน quest มันก็บอกว่าให้เราปราบซอมบี้ให้หมดนะครับปราบไปก็สงสัยไปว่าเฮ้ยมันมาไม่หยุดจริงๆนะทางมันก็แคบๆนะครับศัตรูก็มีหลากหลายแบบนะครับมีพวกทนไฟใส่ชุดเกราะตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยมากันครบเลยนะในขณะที่ตีไปครับทั้งตีเหนื่อยตีจนท้อครับตีไปก็สงสัยไปว่าเฮ้ยเอาจริงดิวะมันจะปาเข้าไป สามสิบสี่สิบ ตัวนะยังไม่จบ quest อีกเหรอ พอเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอมองย้อนกลับไปนะครับใน quest นั้นเนี่ยจริงๆผมเองก็ไล่ตีแบบธรรมดาเลยนะไม่ได้ใช้กลยุทธ์หรือวางแผนอะไรเลยมิน่าล่ะมันถึงดูยากมากๆเลยในตอนนั้น จริงๆถ้าวางแผนให้ดีนะครับอัปเกรดอาวุธให้มันมีความหลากหลายมีการตีหนักตีเบาติด buff ไฟ buff ไฟฟ้าให้ครบๆเนี่ยแล้วใช้บริเวณรอบข้างให้เป็นประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นถังน้ำถังน้ำมันเนี่ยผมว่าในตอนนั้นมันก็ไม่ยากขนาดนั้นเอาเป็นว่าตอนนั้นผมน่าจะเล่นอ่อนซะเองด้วย ต่อเนื่องมาจากเรื่องของระบบการต่อสู้ของเกมนี้ครับก็มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกมนี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือเรื่องของอาวุธ ใน Dead Island 2 นะครับอาวุธจะมีให้เลือกมากมายหลากหลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดขวานค้อนประแจท่อเหล็กและในอาวุธหนึ่งอย่างนะครับก็ไม่ได้มาแค่แบบเดียวนะครับอย่างเช่นดาบนะครับก็จะมีทั้งดาบยุโรปดาบคาตานะดาบโบราณดาบสั้นดาบยาวอาวุธปืนก็จะมีทั้งปืนพกปืนไรเฟิลปืนลูกซองนะครับรวมไปถึงเครื่องยิงตะปูนะครับที่ว่าอัปเกรดดีๆเนี่ยยิงได้แรงกว่าอาวุธปืนเสียอีกโดยอาวุธทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้นะครับก็จะมีเลเวลของตัวมันเองด้วยนะครับด้วยการแทนค่าเลเวลด้วยสีนะครับเริ่มต้นที่สีเขียวสีฟ้ารวมไปถึงสีชมพูนะครับซึ่งอาวุธแต่ละเลเวลแต่ละแบบนะครับพลังโจมตีพื้นฐานก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับดังนั้นนะครับจะหยิบจะจับอะไรมาตีซอมบี้เนี่ยก็ดูให้ดีๆซะก่อนนะครับไม่ใช่หลับหูหลับตาหยิบอะไรมาก็ตีแหลกเลย อาวุธทั้งหมดของเกมนี้ครับสามารถอัปเกรดแล้วก็ดัดแปลงเพิ่มค่าการโจมตีได้นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้การโจมตีของเรานะครับมีรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าคุณติดตั้งค่าไฟให้กับดาบนะครับ ดาบที่ว่านี้ก็จะกลายเป็นดาบไฟนะครับ ใช้ฟันแอ่งน้ำมันได้ครับ ใช้จุดไฟจุดระเบิดได้ด้วย วางแผนดีๆใช้ร่วมกับกลยุทธ์ทางสภาพแวดล้อมนะครับ ก็จะช่วยให้เราเอาตัวรอดได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการอัปเกรดอาวุธนะครับ เราจะต้องใช้วัตถุดิบต่างๆ ที่หาได้ตามข้างทางนะครับ รวมไปถึงจากซากศพซอมบี้ที่เราตีตายไปด้วย โดยในแต่ละพื้นที่ของเกมนี้นะครับ ก็จะมีวัตถุดิบให้หาได้เฉพาะของโซนนั้นๆอีกด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เพราะว่าเกมนี้มันก็อำนวยความสะดวกในการหาได้ด้วยนะครับ ด้วยการกดไปที่ประเภทของไอเทมนะครับ เพื่อดูว่าไอเทมนั้นๆอยู่ที่ไหนนะครับ รวมไปถึงการกดแท็กนะครับ เพื่อคอยเตือนว่าวัตถุดิบที่เราต้องการเนี่ยได้ครบมาหรือยังนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ส่วนสำคัญของการอัปเกรดอัพเลเวลหรือแม้แต่การซ่อมแซมอาวุธนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเงินเงินเงิน ใช่ครับเกมนี้นะครับ เงินก็ยังเป็นดั่งพระเจ้าอีกเช่นเคย แล้วก็หายากอีกด้วยนะครับ ตีซอมบี้แต่ละทีเนี่ยได้มาแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลแต่เวลาใช้เนี่ยใช้เป็นพันเป็นหมื่นนะครับ ดังนั้นนะครับการเทรดอาวุธเก่านะครับเพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีพนะครับ ก็ยังมีความจำเป็นมากๆอยู่เช่นเคยแม่เล่นไปก็เหมือนชีวิตจริงยังไงไม่รู้ อ่ะทีนี้มาถึงจุดที่เพื่อนๆหลายคนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเกมนี้กันบ้างครับ มา คิว แอนด์ เอ กันครับ มีคนสงสัยว่าจำเป็นต้องเล่นเกมภาคแรกก่อนไหมครับ ถึงจะเล่น Dead Island 2 คำตอบก็คือไม่จำเป็นนะครับ คำถามถามว่า Dead Island 2 วางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มไหนบ้างนะครับ ก็มีบน PlayStation สี่ และ ห้า นะครับ Xbox One Xbox Series X และ S นะครับ แล้วก็รวมไปถึง พี ซี นะครับ แต่ใน พี ซี นะครับจะมีการวางจำหน่ายเฉพาะบน Epic Game เท่านั้นนะครับ สเปคคอมสำหรับการเล่น Dead Island 2 ก็ตามนี้เลยนะครับ กด pause ดูกันได้เลย เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปเช่นเคยครับ Dead Island 2 สามารถเล่น Multiplayer รวมไปถึง Co-op ได้ไหม ต้องขอเรียนตามตรงนะครับ ตรงนี้ผมเองก็ไม่ได้ลองเล่นโหมด Multi นะครับ แต่ในหน้าเว็บทางการนั้นมีการชัดแจ้งแล้วว่าสามารถเล่นได้ครับ ทั้ง Multi แบบ สาม คนนะครับ รวมไปถึง Co-op นะครับ โดยเริ่มเกมมาครับ เราจำเป็นต้องเข้าไปเล่นเกม ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแรกก่อนนะครับ จนถึงฉากของบ้านดาราสาวเอมม่านะครับ ในบ้านดาราสาวเอมม่าเนี่ยจะเป็นจุด hub ที่สามารถเชื่อมต่อเข้าไปเล่นระบบออนไลน์ได้ครับผม สำหรับเกม Dead Island 2 นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่ชื่นชอบเกมสไตล์นี้เป็นหลัก ถ้าคุณชอบคอนเทนต์โหดๆนะครับ ซอมบี้มากันเยอะๆ สนุกกับการอัปเกรดอาวุธฟาร์มเงินหา skill ใหม่ ทำท่าโจมตีติด combo สวยๆ แบบสะใจ ซื้อมาเล่นได้ยาวๆ เล่นคนเดียวก็คุ้ม เล่นกับเพื่อนก็สนุก เกมนี้ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าได้เล่นเกมภาคนี้นะครับ คุณอาจจะชอบเกมซีรีส์นี้มากยิ่งขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้แบบมันอีไม่ไหวอะไม่ชอบเกมสไตล์แบบนี้เลย ผมแนะนำให้ข้ามเกมนี้ไปเลยก็ได้นะครับ จริงอยู่ที่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ดีนะครับ แต่ว่าก็เป็นเกมที่ไม่เหมาะกับเพื่อนๆบางคน สไตล์ใครสไตล์มันไม่ผิดอะไรนะครับ อย่างตัวผมเองนะครับที่ไม่ค่อยถนัดเกมแบบ First Person เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีปัญหาสายตาเล่นแล้วชอบเวียนหัวนะครับ ตอนรีวิวเนี่ยด้วยความที่ผมอยากเล่นเกมนี้ให้จบให้ได้เลย ผมก็ลองไปหาวิธีเล่น ก็เลยย้ายจากการเล่นบนจอมอนิเตอร์นะครับไปเล่นที่จอทีวีนะครับ อาการเวียนหัวก็เริ่มดีขึ้นจนสามารถเล่นได้จนจบนะครับ แล้วก็พบว่าเฮ้ยในเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่าที่นอกเหนือไปจากภาพโปรโมทที่เราเห็นอยู่ ที่มันดูเป็นสไตล์กวนๆยียวนกวนประสาทที่แอบแซะเหล่าเซเลบไฮโซเมืองลอสแอนเจลิสแล้วก็มีสไตล์การตบตีซอมบี้ที่เหมือนจะจริงจังแต่บางครั้งก็เหมือนฮาๆมีความย้อนแย้งเดี๋ยวสดใสเดี๋ยวเลือดสาดอะไรแบบนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับในเกมนี้ก็แอบสอดแทรกบางซีนบางช็อตนะครับที่แอบใส่ความหลอนๆน่าสะพรึงกลัวได้อยู่เหมือนกันพูดง่ายๆนะครับก็คือเกมนี้มันมีหลายรสชาติมากกว่าที่เห็นในภาพโปรโมทนะครับเลยแอบเสียดายอยู่เหมือนกันถ้าเพื่อนๆจะมองข้ามเกมนี้ไปเพราะภาพโปรโมทที่เห็นนะครับ ส่วนเรื่องที่น่าเสียดายของเกมนี้นะครับและคิดว่าเพื่อนๆหลายคนที่ได้เล่นแล้วเนี่ยน่าจะเห็นด้วยคือประเภทของศัตรูที่ค่อนข้างซ้ำซากแล้วก็จำเจไปหน่อยนะครับจริงอยู่ว่าที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยผมบอกว่าเกมนี้มันมีซอมบี้หลากหลายแบบมากๆเลยแต่ถ้าเรามาจำแนกเป็นประเภทแล้วเนี่ยมันมีไม่กี่ประเภทหรอกครับอย่างซอมบี้ติดไฟติดไฟฟ้าติดพิษตัววิ่งเร็วตัวอ้วนตัวใหญ่ตัวกรี๊ดเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้ซึ่งถ้าเล่นทีแรกมันก็ตื่นเต้นดีแต่ถ้าเจอบ่อยๆก็อาจจะมีการเบื่อหน่ายกันได้นะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่ารับได้มากน้อยแค่ไหนกับเรื่องนี้ โดยรวมนะครับคิดว่าเกม Dead Island 2 นะครับมีทั้งจุดดีแล้วก็จุดที่น่าเสียดายพอๆกันแต่ก็ยังนับได้ว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีนะครับเพราะว่ากล้านำเสนอจุดแข็งของตัวเองอย่างระบบความเสียหายของซอมบี้เวลาถูกตีนะครับให้มีความกระจุยกระจายเลือดสาดสะใจมากและในขณะเดียวกันนะครับก็มีการใส่ธีมกวนๆรวมไปถึงฉากหลังเมืองลอสแอนเจลิสนะครับที่มีความสวยสดงดงามนะครับแอบใส่ความหลอนชวนขนลุกได้บางซีนได้อย่างดีเยี่ยม เรียกว่าถ้าใส่หูฟังเวลาเล่นนะครับก็มีหวาดระแวงกันบ้างเลย และส่วนเรื่องความคุ้มค่าในการเล่นนะครับสำหรับคอเกมประเภทนี้ผมก็มองว่าคุ้มค่าการลงทุนซื้อเพราะว่าเกมนี้เกมเดียวนะครับสามารถเล่นได้นานนะครับเล่นได้บ่อยด้วยแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งคนเดียวแล้วก็หลายคนก็ได้ด้วย อ่ะก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ลองติดตามสั่งซื้อกันดูนะครับกับ Dead Island 2 นะครับตัวเกมจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ สะดวกแพลตฟอร์มไหนก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกับครอบครัวเล่นเกมได้ใหม่ในคลิปหน้าเล่นเกมให้สนุกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ